ได้ยินเสียงไหมมันจะดังกุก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  ไม่อยากให้ทำรายการนี้บ่อยๆเลยเพราะรู้ว่า ถ้าทำรายการนี้เมื่อไหร่ใช่ปะก็ต้องมีเรื่องเสียตังค์ตลอด <laughs> ก็นั่นแหละครับวันนี้รถผมก็มาในอาการเวลายูเทิร์นหรือเลี้ยวอะไรเงี้ยมันก็จะมีเสียงดังกุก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 อะไรเงี้ย ผมก็เลย สันนิษฐานว่า น่าจะเป็นเกี่ยวกับยาง หุ้มเพลาหรือเกี่ยวกับเพลาเวลาเลี้ยวเนี่ยแหละ มีปัญหานะครับวันนี้ก็ ก่อนกลับบ้านปีใหม่นะครับก็ไปเช็คซะหน่อยนะครับ วันนี้ช่างแม่งกับ เรื่องเพลาครับ เดี๋ยวมาลองดูเวลาเลี้ยวนะครับว่ามันจะมีเสียงหรือเปล่าผมไม่รู้ว่า มันจะมีเสียง หรือเปล่านะครับแต่คือ ไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินหรือเปล่านะเดี๋ยวเราผมจะเลี้ยวให้ดู มันจะมีเสียงดัง กุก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 อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมจะลองเลี้ยวดู อ่ะมาลองดูกัน หักพวงมาลัยใช่ปะ ได้ยินไหม นี่แหละครับมันจะดังแบบนี้แหละมันจะดัง กุ๊ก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 อะไรประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวไปอู่กัน เสียตังค์อีกแล้ว ก่อนปีใหม่ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการ เปลี่ยน ยางหุ้มเพลานะครับ ก็เงียบกว่าเดิมเยอะเลย ก็โดนไปทั้งหมดมัน 2,800 ผมถ่ายน้ำมันเครื่องไปด้วยนะครับ ก็เลย แพงนิดนึงแต่ก็เดี๋ยวกลับบ้านไปแล้วก็เดี๋ยว มาดูราคากันว่าอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เจ้าของคุยดีมากนะครับ ก็ประทับใจก็เป็นอู่แถวบ้านอีกอู่หนึ่งที่มาซ่อมนะครับ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเวลาเลี้ยวจะมีเสียงอีกไหมนะครับ แต่เมื่อกี้เนี้ย ผมเลี้ยวออกถนนมาเนี่ย ก็ไม่มีเสียงละ เดี๋ยวเรา ผมมาลองดูว่าเดี๋ยวลองเลี้ยวแบบหักๆดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู เลี้ยวโค้งแรก หักศอกนะฮะ ปึ๊บ เงียบละ <laughs> หายแล้วเว้ย
The next day.
ก็นั่นแหละครับ จากที่ผมได้ไปซ่อมมาก็ สรุปเป็นที่ยางหุ้มเพลานะครับ มันขาดเนาะมันขาดแบบขาดเยอะมาก แล้วก็ เลยตัดสินใจไปเปลี่ยนมา ก็หายไปละ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ว่ารถของผมจะเป็นอะไรอีก แล้วก็จะได้ซ่อมอะไรอีกเนาะ ก็เพื่อที่จะ เป็นวิทยาทานให้กับทุกๆคนนะครับ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับช่างแม่งในตอนหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอให้ รถของคุณสุขภาพดี ไม่มีโรคครับผม ไว้เจอกันในช่างแม่งในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ คามิบอยคาบอยนะจ๊ะ